อ๋อคุณหนุนคะอันนี้คือระบบใหม่ที่เขาบอกว่าจะลงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ที่เป็นช่องสีเขียวๆเนี่ยครับ กดเข้าไปจะมีช่องให้ลงทะเบียนแล้วก็รหัสของครูแต่ละสาขานั่นเองครับ
อ๋อ
เออพวกคุณวันศุกร์นี้อ่ะจะมีการประชุมแล้วก็จะมีผอเขตมาด้วยขอให้พวกคุณเตรียมตัวกันด้วยนะแล้วก็ไปบอกกับป้าแม่บ้านด้วยว่าให้จัดเตรียมอาหารว่างด้วย
โอเคค่ะ
ได้ครับผอ
ทุกคนว่าเรื่องสถานที่อ่ะเราจะจัดโต๊ะประมาณไหนดีจะเป็นโต๊ะกลมหรือว่าโต๊ะเหลี่ยมแต่ป้าว่าเราควรเป็นโต๊ะกลมนะเพราะว่ามันปลอดภัยถ้าเป็นโต๊ะเหลี่ยมมันอาจจะเกิดอันตรายอาจจะไปชนได้อะไรแบบเนี้ย
แต่ผมว่าโต๊ะเหลี่ยมอ่ะ มันก็ดีกว่าโต๊ะกลมอย่างหนึ่งนะครับโต๊ะเหลี่ยมมันดูเป็นฝรั่งดีแล้วก็อาจจะทำให้ดูให้คนอื่นเนี่ยวางของได้เยอะกว่าโต๊ะกลมด้วยก็ได้ ลอง ป้าลองปรับดูใหม่ดีไหมครับ
เฮ้ยแกแต่ฉันว่าโต๊ะกลมก็ดีนะไม่ต้องแบ่งหัวท้ายเพราะว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ฉันเห็นด้วยกับโต๊ะกลมนะ
อ่ะถ้างั้นโต๊ะกลมก็ได้
โอเคงั้น โต๊ะที่เราจะใช้จ่ายเป็นโต๊ะกลมเนาะแล้วเรื่องอาหารนะทุกคนว่าไงอาหารว่างเราควรใส่เป็นอะไรดีเป็นอาหารแนวยุโรปหรือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของเราดี
ป้าว่าน่าจะเป็นแนวขนมไทยดีไหมอย่างเช่นเอาขนมเปียกปูนเนี่ยที่เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอเราเนี่ยมาก็น่าจะดีนะผอเขตน่าจะประทับใจ
แต่ผมไม่เห็นด้วย จะเอาของอะไรยิบย่อยเล็กๆแค่นั้นไปให้กับผอเขตเขากินได้ไงทำไมเราไม่ใช้ขนมฝรั่งของยุโรปล่ะครับอย่างครัวซองอย่างนมสดนมวัวอะไรอย่างนี้เขาจะได้เห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนระดับจังหวัดอันดับหนึ่งเลยเอาของพื้นบ้าน อย่างนั้นไปอ่ะมันจะโอเคจริงๆเหรอครับป้า
แต่ฉันว่าก็โอเคนะได้แสดงถึงความประณีตของเราแล้วก็ได้แสดงถึงความพิถีพิถันในการทำอาหารแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะได้โชว์ด้วยนะได้แบบเขาเรียกว่า ยกอาหารที่มันเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ด้วยนะ
เฮ้ย ก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันจะจัดยังไงก็จัดผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้
งั้นอาหารก็เป็นอาหารพื้นบ้านดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวรบกวนป้าเนี่ยเป็นคนไปติดต่อให้หน่อยนะคะเพราะหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
ได้จ้าเดี๋ยวป้าจะไปติดต่อทางอำเภอให้เนาะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครมีอะไรที่แบบว่าจะเพิ่มเติมก็เนี่ยมาคุยได้ตลอดเลยนะคะ
ช่วยอะไรป้าไหมคะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวป้าจะบอกนะว่าจะต้องจัดยังไงบ้างเริ่มแรกเอาขนมมาให้ป้าก่อนจ้า
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวป้าใส่ขนมแล้วเดี๋ยวหนูใส่กรอบ นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูวางนมก่อนก็ได้จ้ะลูก
เอาแนวนอนนะคะ
เอาแนวตั้งจ้ะแนวตั้งเอาขึ้นมา เดี๋ยวป้าใส่นมให้ ดูนะ ขนม
สวยมากเลยค่ะป้าอันนี้คือขนมอะไรเหรอคะป้า
อันนี้คือขนมเปียกปูนนะลูกเป็นขนมประจำอำเภอของจังหวัดเราเลยนะเห็นไหมสีสันน่ากินมากเลย
ใช่ค่ะอยากกินเลยค่ะป้า
อืม
อ๋อแต่ว่าหนูเคยเห็นแต่เป็นสี่เหลี่ยมหนูไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้เลยอันนี้คือเขาเพิ่งออกแบบใหม่เหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะเขาเพิ่งออกแบบใหม่นะเพื่อให้แบบคงความเป็นเอกลักษณ์เลยนะลูกอ่ะ
อืมแล้วหนูช่วยอะไรป้าได้บ้างคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเอากระดาษทิชชู่นะคะมาวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็เอาช้อนมาวางไว้บนกระดาษทิชชู่จ้ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวป้าจะ ใส่พายลงไปสัก3ชิ้นลูก
โอเคค่ะเอาส้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า นี่นะเวลาหนูจัดนะหนูก็วางดูองศาให้มันดีๆนะลูก
โอเคค่ะ
จานมันจะได้ออกมาแบบสวยงาม
หนูเป็นคนไม่มีศิลปะเลยค่ะป้า
เรื่องพวกนี้หนูต้องฝึกนะลูกกับการเป็นครูเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่จ้า
สวยมากน่ากินมากเลยค่ะ
เห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้นะลูกนะ
พวกคุณสองคนวันนี้ผอเขตจะมาเยือนที่โรงเรียนเรา ถ้าพวกคุณคิดว่านักเรียนของเราควรที่จะไปทัศนศึกษาที่ประเทศไหน นักเรียนคุณก็สามารถที่จะนำเสนอกับผอเขตในวันนี้ได้เลยนะคะ แต่คุณเนี่ยควรที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยและประโยชน์ของนักเรียนด้วยในการที่จะเลือกประเทศต่างๆค่ะ
โอเคครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอโทษทีด้วยนะคะที่มาสายไปหน่อย วันนี้ดิฉันก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการที่รัฐบาลของพวกเราเนี่ยมีนโยบายที่จะให้การศึกษาของพวกเราเนี่ยผนวกกับเพื่อนบ้านค่ะ วันนี้เรามีประเทศอะไรมากันบ้างคะ
อินโดนีเซียค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ของดิฉันเป็นมาเลเซียค่ะ
ส่วนของผมเป็นประเทศลาวครับ
โอเคค่ะ ก็ของดิฉันก็เป็นประเทศเวียดนามนะคะ ถ้าทุกท่านเนี่ยสนใจอยากจะให้เด็กๆของพวกเราเนี่ยไปที่ประเทศไหนเพื่อศึกษาดูงานหรือว่าดูความรู้ของพวกเขาเนี่ยก็ลองนำเสนอมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็หาข้อมูลกันก่อนได้เลย
ค่ะ
ขออนุญาตทุกท่านนะคะเดี๋ยวดิฉันจะนำอาหารว่างมาเสิร์ฟให้นะคะ
ค่ะ อืมของคุณกิฟได้ตรงไหนบ้างแล้วคะ
ใช่ค่ะเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากเลยนะคะเป็นภาพที่สามารถที่จะแบบให้นักเรียนได้ไปเห็นถึงภาพจริงว่า แต่ละประเทศเนี่ยมีลักษณะยังไง
อืมดิฉันก็คิดว่านี่อันนี้เป็นของประเทศเวียดนามนาขั้นบันไดค่ะสวยมากเลยดิฉันเนี่ยเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวพอดีมันก็ไม่เห็นอะไรแต่ว่าถ้าไปตอนที่เขาเพิ่งเริ่มปลูกอย่างเงี้ยค่ะก็เขียวอยู่นี่สวย
น่าสนใจนะคะ
ใช่เด็กจะได้เรียนรู้วิธีการของประเทศเพื่อนบ้านด้วยว่าเขาเหมือนกับเราไหม
ค่ะ
โอ้ อันนี้เป็น
อืม
สวยมากเลยนะคะ
ช่วยเด็ก
ทุกคนสามารถรับประทานอาหารได้เลยนะคะ
อืมค่ะงั้นดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกันก่อนเนาะเก็บหนังสือได้เลยค่ะ โอ้โห ดิฉันเพิ่งเห็นเลยนะคะเนี่ยว่าที่แม่บ้านเอามาเสิร์ฟนี่เป็นขนม แต่ว่าขนมอะไรคะทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลย
ได้ข้อมูลจากแม่บ้านค่ะว่าเป็นขนมเปียกปูนถือได้ว่าเป็นของดีประจำอำเภอของเราเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วรูปทรงเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าเพิ่งคิดแล้วก็ทำใหม่ๆเลยค่ะ
ถึงว่าหน้าตาไม่คุ้นเลย ว่าแต่ใครเป็นคนจัดจานคะทำไมจัดจานดูดีมากเลยนะเนี่ยเหมาะกับขนมมากเลยเนี่ย
นอกจากการที่จะไปติดต่อขนมเปียกปูนแล้วเนี่ยการจัดจานก็คือเป็นฝีมือของแม่บ้านโรงเรียนเราเองค่ะ
ใช่ค่ะแม่บ้านที่โรงเรียนเก่งขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยนึกว่าจ้างพนักงานระดับโรงแรมมาเลยนะคะอืมงั้นเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
มาเลยดิฉันขออนุญาตเก็บนะคะ อืม อืม อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆด้วย ไม่ค่อยหวานนะคะ ดูแบบว่ากลมกล่อมเลยรสชาติดีเลยกำลังดีดิฉันว่าเนี่ยเราสามารถนำขนมเนี้ยไปเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติรู้ได้เลยนะเนี่ย
อืมงั้นเราก็นำไปเป็นของฝากดีไหมคะเวลาที่เราไปสถานที่ไหนก็นำของขนมเปียกปูนของดีอำเภอเราไปเป็นของฝาก
อืมดีเลยผอเห็นด้วยไหมคะ
ดิฉันเห็นด้วยนะคะ
เชิญทุกท่านได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม ของดิฉันเท่าที่ดูก็มีประมาณนี้ค่ะ มีท่านใดอยากเสนอที่ไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ของดิฉันก็มีเพียงเท่านั้นที่นำเสนอไปค่ะพวกคุณสองคนมีอะไรเสนออีกไหมคะ
ของผมไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเช่นกันค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันจะไปพิจารณาร่วมกับทางคณะนะคะว่าเห็นควรว่ายังไงบ้างควรจะไปประเทศไหนบ้างนะคะยังไงก็รบกวนท่านผอเนี่ยช่วยทำหนังสือส่งกลับไปที่เขตด้วยนะคะแล้วก็ดิฉันเนี่ย จะให้ทางท่านรองเนี่ยส่งหนังสือตอบกลับมาว่าเห็นควรว่ายังไงจะได้เบิกจ่ายงบกันได้เนาะ
ฝากคุณทำเรื่องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค
ก่อนที่จะกลับขอเชิญท่านผอเขตถ่ายรูปร่วมกันสักหนึ่งภาพสองภาพนะคะ
อืม ได้ค่ะถ้ายังไงตอนนี้ดิฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
ทุกท่านเชิญตามสบายได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ระหว่างที่รอผอเขตไปเข้าห้องน้ำขอให้พวกคุณสองคนช่วยจัดเตรียมของที่ระลึกให้กับผอเขตด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะต้องถ่ายต้องเอามามอบให้ตอนถ่ายภาพที่ระลึกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคแยกย้ายกันได้เลยค่ะ โอเคจัดโต๊ะสถานที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะท่านผอคะอันนี้เป็นหนังสือแล้วก็ของที่ระลึกค่ะ
โอเคค่ะ เชิญท่านผอเขตทางนี้เลยค่ะ เรื่องนะคะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
อันนี้อีกอันหนึงค่ะ
ขอบคุณจ้า
ผอเขตชมว่าอร่อยมาก
โอ้ยจริงเหรอลูกแหมดีใจ
พวกคุณผอช่วยให้พวกคุณอะไปตามหากระเป๋าสตางค์ให้กับผอเขตหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสีอะไรคะผอ
สีชมพูค่ะ โอเคค่ะช่วยกันตามหน่อยนะคะ
ผอเขตหายแกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนได้นะ
โอ้แกไม่รู้อะไร ฉันน่ะรู้ข่าวมาอย่างหนึ่งตอนเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับป้าแม่บ้านเลย เหมือนสามีของแกต้อง เข้าผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลภายในอาทิตย์นี้แล้วต้องใช้เงินตั้ง200,000เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทรจากโรงพยาบาลนะครับนี่ใช่ญาติของคุณสมชายหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือตอนนี้จะมาโทรแจ้งอาการเบื้องต้นของคุณสมชายอะครับตอนนี้เกิดอาการทรุดหนักขึ้นกระทันหันนะครับจำเป็นต้องผ่าตัดภายในอาทิตย์นี้เลยครับ
โอเคค่ะแล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะหมอ
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นจะมีค่าผ่าตัดทั้งหมด200,000ครับยังไม่รวมค่ายาแล้วก็ค่าล้างแผลด้วยครับ
โอเคเลยค่ะเดี๋ยวเลิกงานแล้วดิฉันจะรีบไปเลยนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วแกว่าป้าเขาจะใช้วิธีไหนล่ะหาตังค์200,000มาภายในอาทิตย์เดียวไม่ได้
แกก็ว่าไปป้าแกนิสัยดีจะตายเราเคยลืมของตกไว้แกเห็นแกก็มาคืนเรานะ
โอ้ยแกไม่รู้อะไรการศึกษาเขาเท่านั้นเขาจะไปหาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ
แก
คิดหน่อยสิแก
โอ้แกก็ว่าแรงไปเขาแต่เขาก็ซื่อสัตย์นะถึงเขาจะ งานอ้าวป้า
มีอะไรหรือเปล่าลูก
นี่ไงตัวการมาแล้ว
กระเป๋าตังค์ของผอเขตหายค่ะป้าพอจะเห็นไหมคะเป็นสีชมพูอะค่ะ
ไม่เห็นเลยจ้ะ ไม่เห็นเลย
ป้าไม่ต้องมาพูดหรอกครับผมรู้นะว่าป้าเป็นคนเอากระเป๋าตังค์ของผอไปอ่ะ
แกก็ ป้าไม่ได้เอาไปหรอกแกก็ไม่ได้เห็นกับตา
ป้าไม่ได้เอาไปจริงๆนะลูกทำไมถึงว่าป้าอย่างนี้ล่ะ
ผมว่าป้า ผมว่าป้าแน่ๆต้องเป็นคนเอาไปอ่ะ
ป้าไม่ได้เอาไปจริง
ไม่เป็นไรค่ะป้า แกก็
แหมมาทำเป็นร้องไห้
โอ้ยแกพูดแรงไป ป้าคะ
ผอครับผอครับ ผมไปเจออันนี้อยู่ในห้องน้ำมาครับ
ของใครวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ผอดีกว่า สะอาดแล้ว
ไปเจอที่ห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ดีเลยค่ะผอกำลังตามหาอยู่พอดีเลยขอบคุณคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ท่านผอเขตคะนี่ใช่กระเป๋าที่ตามหาหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะใบนี้เลยค่ะไปเจอที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อมีครูท่านหนึ่งเจอในห้องน้ำอะค่ะ
อ๋อดิฉันอยากจะขอบคุณคุณครูท่านนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ดิฉันไม่ว่างแล้วทางเขตเรียกตัวค่ะ ยังไงก็ฝากคุณครูขอบคุณคุณครูท่านนั้นด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ๋ออืม แป๊บนึงนะคะ โอ้ยแย่เลยนะคะเนี่ยถ้าบัตรในนั้นหายไปนี่ดิฉันต้องแย่แน่ๆมีบัตรสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยอะค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
ขออนุญาตครับผอ
เชิญนั่งค่ะผอมีเรื่องจะพูดคุยกับคุณเล็กน้อยวันนี้คุณไปกล่าวหาป้าแม่บ้านแบบนั้นทำไมคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผอผมแอบไปได้ยินตอนป้าแม่บ้านเขาคุยโทรศัพท์อะครับว่าสามีของแกเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเร่งด่วน แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะครับค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด200,000กว่าเลยนะครับแล้วเวลาแค่อาทิตย์เดียวอย่างเงี้ยผอคิดเหรอครับว่าเงินเดือนของแม่บ้านเนี่ยมันจะมีพอ200,000เอาไปจ่ายค่าผ่าตัดแพงๆได้ มันก็คงจะมีอยู่ไม่กี่วิธีแล้วครับที่ป้าเขาจะทำได้
เหตุผลแค่นี้คุณก็ไปรีบด่วนสรุปป้าเขาแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
คุณกล่าวหาเขาโดยที่คุณยังไม่มีหลักฐานเลยนะคะ
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆล่ะครับ
ผออยากจะบอกกับคุณว่าการที่คุณเนี่ยไปพูดกับป้าแม่บ้านหรือว่ากล่าวหาเขาแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นมันทำให้เขาเสียเกียรติแล้วก็ทำให้เขาอับอายต่อหน้าคนอื่นคุณควรที่จะไปพูดกับเขาลับหลังหรือว่าคุยกันสองคน เพื่อที่จะพูดให้รู้ความว่าเขาได้ทำจริงๆหรือเปล่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดหรือว่ากล่าวหาเขาต่อหน้าคนอื่นแบบนั้นนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณควรที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นคุณไม่ควรที่จะปิดกั้นความคิดเห็นเขาเพียงเพราะว่าเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ เขาอาจจะมีความรู้ในเรื่องนั้นมากกว่าคุณก็ได้ค่ะ คุณควรเปิดใจนะคะ สำหรับวันนี้ผอก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับคุณเพียงเท่านี้ค่ะเชิญไปทำงานต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับผอ
ค่ะ
ป้าแม่บ้านครับ
จ้า
คือผมมีเรื่องอยากจะบอกกับป้าครับ คือผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่กล่าวหาว่าป้าเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์ของผอเขตไป คือไม่รู้ผมทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นกับป้าได้แล้วก็ต้องขอโทษเรื่องของอาหารว่างด้วยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร
ขอโทษป้าจริงๆนะครับ
อย่างเรื่องอาหารว่างเนี่ยป้าก็แค่แบบเสนอความคิดเห็นเขาไปเพราะว่าเห็นว่าอาหารอย่างเช่นพวกขนมเปียกปูนของเราเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างความคิดของหนูที่แบบเป็นพวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็ดีนะลูกอย่างถ้าเขาวหลังเนี้ยถ้ามีงานแบบนี้อีกเนี่ยเราก็มาช่วยกันคิดเนาะเออจะได้หาทางออกได้ดีเนาะ
ครับ ต้องขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับที่แบบยกโทษให้กับผม
<laughs> ไม่เป็นไรจ้า จ้าจ้ะไม่เป็นไร
โอเคครับป้าแล้วตอนนี้ป้าทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อป้าก็จัดหนังสือเช็คชั้นไปเรื่อยนะลูกนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอช่วยป้าได้ไหมครับถือเป็นการไถ่โทษที่ผมพูดอย่างนั้นกับป้าไปอะครับ
อ๋อได้จ้ะได้อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูจัดหนังสือเลยก็ได้เดี๋ยวป้าเช็คเนาะ
โอเค
เกิดเป็นมนุษย์ ควรจะสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น อย่าตัดสินผู้อื่นเพียงแค่เห็นสิ่งที่เขาทำในเวลาอันน้อยนิด เพราะสิ่งที่คุณเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป ที่สำคัญเราควรจะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณก็ตาม เราไม่สามารถนำบรรทัดฐานของตัวเราไปตัดสินคุณค่าของคนอื่นได้ คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่อาชีพหรือฐานะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากภายนอกด้วยเวลาอันน้อยนิด โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเช่นไร เหมือนผลไม้ที่เห็นแค่เพียงเปลือกนอก ก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเนื้อในนั้นเป็นเช่นไร